จอกประลัย บทที่ 77 เงาแส้ประกายกระบี่ สีหน้าทุกผู้คนรอบบริเวณเขม็งตึงเครียดขึ้นมีว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงว่าแส้สีเงินอันอ่อนยุ่นยามถูกบุรุษลาตันใช้ออกกับแผ่อนุภาพปานนี้โบยริงตาสับประกายเจิดจ้าวาวับแสดงแน่ชัดกระบวนท่าแรกของบุรุษลาตันได้กระตุ้นปฏิกิริยาตื่นตัวแก่ตนวินาทีนั้นกระบี่มังกรขาวถูกดังขึ้น สะบัดควงเป็นม่านกระบี่ชั้นหนึ่งส่วนล่างก้าวแฉลบไปทางขวาสามเชียหลบเลี่ยงจากท่าแส้อย่างคล่องแคล่วบุรุษลาตันหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยคาดไม่ถึงว่าโบยอิริงสามารถหลบเลี่ยงได้อย่างว่องไวเช่นนี้ ยามนั้นตวาดว่า โบยอิริงหลายกาจสมดังคำลือจริงๆในเสียงตวาดกระชากหลังแส้เงินคืนกลับสลัดข้อมือวูบพลิกแพงเป็นท่าที่ชิ่วเงินห่วยดอกไม้เงินบนพฤกษาเหล็กคุมลงใส่ศีรษะโบยอิริงกระบวนท่าพลิกแพงฉับไวยิ่งโบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชาฝีมืออันยอดเยี่ยมกระบี่ประกรณ์ขาวพันพลิกแพงจากหมุนควงเป็นฟาดฟันทะลวงฝ่าม่านแส้ที่กระจายไปจุดแต้มๆอย่างถี่ยิบเข้าไป คมกระบี่ฟันใส่ข้อมือขวาบุรุษราตันแส้เงินเป็นอาวุธประเภทยาวผู้ถนัดใช้การใช้อาวุธเยี่ยงนี้ถือสถานการณ์ที่ถูกศัตรูประชิดใกล้ บุรุษราตันเห็นมันมีเพียงไม่อาจสยบโบยอิริงไว้ กับถูกจู่โจมประชิดใกล้ ในยามตื่นตระหนกรีบผิวถอยไปด้านข้างเสเชียสะบัดกวาดแกว่งแส้ยาวลุกไล่ไปสามกระบวนท่า และเห็นประกายสีเงินฉวัดเฉวียนครอบคลุมเหนือเวทีเทพกระบี่ปลายแส้กระจายเป็นเงาอันพ่างพายขายสายฝนอันถี่ยิบอยากจำแนกแยกแยะโบยอิริงหูร่อย่างเย็นชาล่างผนึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกระบี่สาดพุ่งเข้าม่านแส้ไปสตรีหัดวิเศษใจเต้ทึกหวั่นไหว กว่าตามองผู้ชมดูเที่ยวหนึ่งเห็นนอกจากหั่งเทนหงที่หน้าเย็นชาไร้ไมตรีสีหน้าบุคคลอื่นล้วนไหวหวั่นไม่สงบยิ่งสร้างความตื่นเต้นตระหนกแก่นางหงอีเพียกระตุกชายเสื้อนงคานหงทองที่ข้างกายกล่าวเบาๆ ห่วงเจท่านเห็นว่านิ้งกอกอจะได้ใช้หรือไม่ ข้าพเจ้ามิทราบ หงอีเพียพอฟังยิ่งไหวหวั่นพันใจถามโพ่งว่าอย่างนั้นพวกเราสมควรทำอย่างไรนงคานหงทองกมมือหงอีเพียรอบสื่อท้าไปยังใจกลางเวทีตะเตรียมช่วยเหลือบอยริงทุกขณะจิตสตรีหัตถ์วิเศษและสองอัจฉริยะล้วนอยู่ในระหว่างตื่นเต้นตึงเครียดไม่ได้จับตาสังเกตบุคคลอื่นมีแต่จอมเท่าเทียนฟ้าที่นอกเหนือกฎเกณฑ์พอเห็นความเคลื่อนไหวของดาวนีทั้งสองก็เข้าใจจิตนาของพวกนางกล่าวว่า พวกท่านห่วงกังวลมากความไปแล้วดาวนี้ทั้งสองตอนนี้โล่งรู้นิสัยใจคอจอมเท่าเทียนฟ้าจึงไม่แยแสต่อซุ้มเสียงอันเย็นชาของฝ่ายตรงข้ามกลับคลายใจลงเล็กน้อยเดี๋ยวนี้ทั้งสองชะงักเท้าลงนงคานหงทองกล่าวว่า ก่อนที่ผลการต่อสู้ปรากฏชัด ตะเตรียมเพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่ง ก็ลดทอนอันตรายลงอีกส่วนหนึ่งใช่หรือไม่ หากแม้นพวกท่านล่วงรู้ดับฝีมือของกงจื้อเราอย่างท่องแท้จะพบว่าวาจาประดานี้กล่าวมากความไป มันขายต้องการให้ทุกผู้คนปลอดโปร่งคลายใจซุ้มเสียงจึงกังวานเป็นพิเศษ หงอีเพียกว่าตาประโยงต่อสู้อย่างรังเลเห็นประกายแส้เงินยังปกคลุมรัศมีกว้างขวางไม่อาจเห็นเงาร่างโบยอยู่ลิงต้องถามโพ่งว่า ท่านเห็นสภาพการต่อสู้หรือไม่ จอมเท่าเทียนฟ้ากล่าวเสียงเย็นชา ในความคาดคิดของเล่าหูบุรุษราตันจะมีชีวิตสืบไปชั่วน้ำเดือดเท่านั้นสตรีหวิเศษกล่าวอย่างเชื่อครึ่งมิเชื่อครึ่ง แต่จนบัดนี้สภาพการต่อสู้ยังไม่ได้พลิกแพลงกลับกายจอมเท่าเทียนฟ้ากล่าวอย่างนอบน้อมเรียนจู้บ่อนายหญิงกงจื้อสามารถควบคุมสภาพการได้เพียงไม่ยุติการต่อสู้ลงคาดว่ามีเจตนาแอบแฝง ยามนั้นโบยอิริงในวงต่อสู้พันส่งเสียงว่า วันนี้ท่านคิดรู้สมปรารถนาเกรงว่ากระทำไม่ได้กระแสเสียงราบเรียบมีขายเป็นจากผู้คนที่เผชิญการต่อสู้บุรุษราตันยังคงควงแส้อบอวนอยู่รอบข้างกล่าวเสียงเย็นชา ขอเพียงข้าพเจ้ายังมีลมหายใจอยู่จะไม่ยอมยุติการต่อสู้เด็ดขาด ท่านก็สำนึกทราบดีว่าสามารถมีชีวิตถึงบัดนี้หาใช่สืบเนื่องจากโชคช่วยไม่อย่าได้ขุดหลุมฝังศพตัวเองเลย บุรุษราตันยังกราดฟาดไส้เงินอย่างแน่นหนากล่าวว่า เยี่ยงนั้นต้องรบกวนให้ท่านส่งเราลงไปบอยริงหัวเราะอย่างเย็นช้ากล่าวว่า อย่างนั้นการต่อสู้ในวันนี้สมควรยุติแล้วคลื่นเสียงยากังวานเงาแส้เต็มท้องฟ้าขายถูกสดาตันหอบพัดแต่กระจายไปรอบข้างปากกายกระบี่กรีดวาบออกเป็นเส้นสายยาวเหยียดจู่โจมใส่สะอกบุรุษสดาตันเหตุพลิกแพลงอย่างกระทันหันนี้นอกจากจอมเท่าเทียนฟ้าบุคคลอื่นล้วนจ้องมองจนตะลึงดานไป บุรุษสดาตันสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บกระตุกแส้คืนกลับผิวถอยไปห้าเฉียบิดข้อมือหมายตีโต้ออกพันแววเสียงโบยริงตวาดว่า ม่านฟ้าไร้ขอบเขต พางสะบัดฝ่ามือซ้ายใช้หลักวิชาเทพเจ้าบูออกกดคุกคามใส่จุดชีวิตโทร่างบุรุษราตันบุรุษราตันแม้มีปฏิกิริยาว่องไวแต่ยังไม่สามารถจู่โจมแส้ออกในยามแตกตื่นรอนรุ่มจำต้องสะบัดฟาดฝ่ามือซ้ายไปโครมบุรุษราตันเซตึงๆถอยไป5 ก้าว จบจนถึงริมเวทีโบยอุริงสะกิดเท้าสาดพุ่งติดตามไปกระบี่มังกรขาวกรีดวาบใส่สมอกบุรุษราตัน รุดประกายสายฟ้า สตรีหัดวิเศษหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องโพ่งว่า ริงหยีโบยริงจะงักท่วงท่าแต่กลางคันปลายกระบี่มังกรขาวพอดีจ่อไปยังสมอกบุรุษราตันจิตใจตื่นเต้นตึงเครียดของทุกผู้คนล้วนผ่อนคลายลงสตรีทั้งสามตาระบายลมหายใจยาวออกมา บุรุษราตันเวียงแส้เงินในมือทิ้งไปกล่าวอย่างเฉยชา ข้าพเจ้ายอมรับการพ่ายแพ้ทั้งปากและใจท่านโอเมอร์เถอะบอยริงกล่าวเสียงเนิบนาบ หากข้าพเจ้าคิดฆ่าท่านจริงย่อมไม่เป็นเวลาเนิ่นนานป่านนี้จบคำหลังกระบี่มังกรขาวคืนกับ บุรุษราตันงงงันวูบจึงกล่าว ท่านขายผิดแผกจากบอยริงที่บุริมดั้มดือกันบอยริงกล่าวอย่างเฉยชาชนชาวบุริมมิได้เล่ารือผิดพลาด อย่างนั้นท่านไฉนไม่ลงมือ เราท่านไม่เคยรู้จักมักขุน ยิ่งมีข้ออาฆาตผูกพันกันข้าพเจ้าใหญ่ต้องสังหารท่าน บุรุษราตันอึ้งไปวูบจึงกล่าว ท่านนับเป็นบุคคลที่จำแนกบุญคุณความแค้นอย่างชัดแจ้งที่สุด เราเพียงแค้นโชคชะตากันแกล้งคนยากคบหาสหายดำเนิดบัดนี้ท่านยังคงลงมือเถอะเรารับรองไม่อาฆาตแค้นท่านหวังว่าพบหน้าเราท่านสามารถพบพานกันใหม่โบยริงใส่หน้ากล่าวว่า ท่านขายมีความคับแค้นใจยากจะกล่าว แต่ข้าพเจ้าไม่คิดบอกให้บุคคลภายนอกรับรู้ท่านลงมือเถอะ ข้าพเจ้าบอกเจตนารมณ์ไปแล้ว บุรุษราตันก้มกายลงเก็บแส้เงินขึ้นตาสับกายวูบกล่าวว่า ข้าพเจ้า ต้องบรรลุถึงจุดมุ่งหมายให้จงได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้ามีแต่ลงมืออีกขณะนั้นเองในป่าโป่งที่หาไป20 วาบังเกิดซุ้มเสียงเข้มแข็งแกร่งกร้าวเสียงหนึ่งดังว่า ในโลกอันสับสนวุ่นวายน้อยคนนักที่จิตใจแจ่มใสน้องแซ่เล็กไหวพริบปัญญายามปกติของท่านไปที่ใดแล้วทุกผู้คนชุมนุมกันบนเวทีคิดไม่ถึงว่าในป่าเขารกร้างกลับมีบุคคลที่สามอยู่ยามนั้นประกายตาทุกคู่ล้วนจ้องจับไปยังทิศทางต้นเสียงและเห็นริมดงใต้เดินดินปรากฏนักพจชราอาภรณ์ค่ำค่าไหลผ้าชุดขนสัตว์อน้ำค่ารูปหนึ่งก้าวเนิบนาบขึ้นเวทีมาบุรุษราตันพอฟังมีคนบระบุแซ่มันถึงกับงงงันวูบจากนั้นสองตาพันสาปกายเย่เยียบจนโชติช่วงโบยริงพอฟังซุ้มเสียงก็ทราบว่าผู้มาเป็นใครก้าวยังเฉยชา เต้าเจี้ยงเราท่านพบพานกันอีกคราข้าพเจ้าเชื่อว่านี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญนักพจชราหัวร่อพางกล่าวว่า พึงอยู่ร่วมในสุดก็ได้อยู่ร่วมทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นไปตามลิขิตของฟ้าดินเอ่ยถึงตอนนี้บรรลุถึงข้างเวทีจึงเงยหน้ากวาดตามมายังบุรุษสาตันเอ่ยสืบต่อ เล็กจือเกียงเสี่ยวเฮียบเราสามารถขึ้นไปหรือไม่บุรุษสาตันหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้ารับทราบนามเต้าเจี้ยงมานานเพียงน่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสพบผ่านไม่ข้าเต้าเจี้ยงกับรู้จักน้ำต่ำต้อยข้าพเจ้าสตรีหัตถ์วิเศษพอฟังว่าบุรุษสาตันแซ่เล็กพันฉุกใจคิดถามโพ่งว่า สหายท่านนี้รู้จักบุคคลฉายาตีเกี้ยเหียบผู้ห้าวหาพุทธาเล็กกีหรือไม่ บุรุษสาตันเล็กจือเกียงสถานเฮือกยามกระทันหันมิอาจตอบวาจาได้นักพจน์วิปราชสอดคำอย่างยิ้มแย้ม หากไม่รู้จักผู้ห้าวหาญพุทธามันก็ไม่ยืนศีรษะบุตรชายของท่านแล้ว สตรีหาวิเศษห่วยเงกรุยกล่าวอย่างสงสัยใจ หมายความว่าอะไร ห่วยนึ่งเหียบทราบหรือไม่ว่าผู้ห้าวหาญพุทธายังมีชีวิตอยู่สตรีหาวิเศษนงคานหงทองล้วนถามโพ่งว่า ยังมีชีวิตอยู่อยู่ที่ใด มันยังมีชีวิตจริงแต่หาได้อยู่อย่างอิสระบุรุษสาตันที่ต้องการศีรษะโบยอุริงไปทางนี้เพราะศีรษะโบยอุริงสามารถช่วยผู้ห้าวหาญพุทธาได้รับอิสระ โบยอุริงพันกล่าวเสียงเย็นชาเต้าเจี้ยงข้าพเจ้าทราบว่าผู้ห้าวหาญพุทธาอยู่ที่ใด นักพจน์พิปราชงงงันวูบจึงกล่าว ด้วยภูมิปัญญาของโบยกงจื้อย่อมคาดคะเนออกได้ว่ามันถูกกักกันในวังมหันนบไม่ข้าพเจ้าคาดคะเนว่าผู้ห้าวหาญพุทธาถูกกักกันในป้อมมังกรเงินนักพจน์พิปราชหน้าแปรเปลี่ยนไปเพ่งมองโบยอยู่นิ่งชั่วขณะจึงกล่าว ชนชาวริมบอกว่าเจ้าลึกซึ้งเปี่ยมปัญญาเรากลับไม่ยอมเชื่อถือมีทราบเจ้าไฉนคาดคิดเช่นนั้นโบยเรียงอธิบายว่าวังมหันนบหากมียอดมือเยี่ยงเล็กเฮียเข้าร่วมขบวนการย่อมไม่ใช้มันรุดมาเพียงลำพังโดยไม่จัดผู้ช่วยเหลือร่วมด้วยทางนี้เพราะเทพบุตรมหันนบมุ่งมั่นคิดปิดชีวิตข้าพเจ้ามีคุ้นคิดถึงวิธีการที่ใช้แต่ป้อมมังกรเงินกลับมีข้อเกรงๆว่าจะถูกตำหนักหงทองร่วงรู้สีหน้าไอชากระด้างของบุรุษสลาตันเล็กจือเกียงสลายคายไปจมอยู่ในวังคุ้นคิดนักพจน์พิปราชรอบเตือนตนกแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้าแซงถามว่า จะไหนเกี่ยวข้องกับตำหนักหงทองด้วย หากแม้นข้าพเจ้าคาดเดาไม่ผิด ผู้ห้าหาพระทาริกกีเป็นตัวโกแปสามีพี่สาวมารดาเรา แต่งงานอยู่กินกับโกบอพี่สาวมารดาซึ่งสังกัดตำหนักหงทองเล็กเฮียท่านนี้นับเป็นเปียเฮียลูกพี่น้องที่สูงสักกว่าข้าพเจ้านักพจน์พิปราชพงวิสะกล่าวว่า นั่นก็ไม่ผิดแต่เราไม่เข้าใจว่าเจ้าอาศัยหลักฐานใดแยกแยะว่าป้อมมังกรเงินกากกันผู้อาหารพระทาไว้บอยริงกล่าวเสียงเย็นชา เหตุการณ์ปรากฏชัดเจนยิ่งขอเพียงเราเปียเฮียตีต่อสู้กันมิว่าผู้ใดบาดเจ็บล้มตายตำหนักหงทองจะแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายมารดาข้าพเจ้ากับโกบอต้องตั้งโต๊ะเป็นศัตรูกันเป็นเหตุให้ขุมกำลังตำหนักหงทองลดทอนไปกว่าครึ่งนักพจน์วิปราชยิ่งแตกตื่นในไหวพริบปัญญาบวยอิริง ปากกล่าวอย่างยิ้มแย้ม หากแม้นเจ้าเสียชีวิตคนในบริเวณย่อมรับรู้แต่เล็กเสี่ยวเฮียบหากจบชีวิตในที่นี้จะมีผู้ใด รถไปรายงานต่อบิดามารดามันไปจนให้ตำหนักหงทองแตกแยกกันเล่าป้อมมังกรเงินสามารถแจ้งข่าวให้ผู้หารพระทารับทราบ และปลดปล่อยกลับไปหาภรรยานักพจน์วิปราชหัวเราะพางกล่าวว่า ดีที่เจ้ายังไม่กล่าวถูกต้องอย่างสิ้นเชิง ไม่เช่นนั้นเราถ้ากรุดมาโดยเปล่าประโยชน์พางพิวขึ้นบนเวทีสุดนั่งลงกับพื้นชักชวนคนทั้งหมดนั่งลงสนทนากันบอยอิริงและพวกทยอยกันสุดนั่งลงบุรุษราตันเล็กจือเกียงขบคิดแล้วนั่งลงไปโคสุดท้ายนักพจน์วิปราชเพ่งตากล่าวกับโบยริงว่า เด็กน้อยบอกว่าป้อมมังกรเงินจะปลดปล่อยผู้หาหารพระทาออกจับเมินจิตใจชนชั้นผู้นำในป้อมมังกรเงินสูงส่งไปพวกมันกักกันผู้หารพระทาอยู่ในป้อมมังกรเงินเวลา20 ปีผัดภาคจากภรรยาและบุตรหวังเพื่อให้เข้าสังกัดป้อมมังกรเงินด้วย หลังจากนั้นก็ใช้ผู้หารพระทากลับไปเกลี้ยกล่อมภรรยาลดทอนขุมกำลังของตำหนักหงทอง แต่ผู้หารพระสุธาไม่ยอมสยบป้อมมังกรเงินจึงหันเป้าหมายไปยังบุรุษราตันบีบบังคับมันมาปิดชีวิตเจ้า หากแม้บุรุษราตันจบชีวิตในเงื้อมือเจ้าป้อมมังกรเงินจะหาทางแจ้งข่าวต่อมารดาบุรุษราตันผู้เป็นมารดาโดนรักใคร่ผู้บุตรยิ่งกว่าชีวิต ดังนั้นตำหนักหงทองจะแตกแยกกันเองแบ่งเป็นสองฝากฝ่ายสตรีหาวิเศษกล่าวถามว่า หรือเจ๊เจ๊พี่สาวเรายังไม่ทราบว่าเจ้าหูพี่เขยถูกกักกันในป้อมมังกรเงิน หากแม้นางทราบว่าสามียังมีชีวิตก็ไม่ปลงผมออกบวชเป็นชีบุรุษราตันหากเสียชีวิตจะไม่มีผู้ใดร่วงรู้เบื้องหลังอันชั่วร้ายของป้อมมังกรเงินกลับสามารถตักตวงผลประโยชน์บุรุษราตันผุดลุกขึ้นร้องโพ่งว่า มีหน้าเล่าพวกมันจึงไม่ยอมบอกความสัมพันธ์ระหว่างข้าพเจ้ากับบ๊วยเปียตีลูกพี่ลูกน้องที่ศักดิ์ศรีต่ำต้อยกว่าให้ทราบและคุกคามข้าพเจ้าปิฎศีรษะเปียตีไปโดยเร็วที่สุดที่แท้เก่งๆข้าพเจ้าสืบเสาะพบมารดาเสียก่อนนักพจน์พิปราชยิ้มพางกล่าวว่า ในที่สุดนับว่าเจ้าล่วงรู้สำนึกป้ามังกรเงินย่อมคิดไม่ถึงว่าแผนการอันแนบเนียนของมันจะพลาดพลั้งในเงื้อมือพวกเจ้าบัดนี้สมควรดำเนินแผนขั้นต่อไปกัน บุรุษสาตันประสานมือคารวะนักพจน์วิปลาสกล่าวว่า ผู้ยาวโง่งมงายหลงกลชั่วร้ายผู้อื่น ดีที่รับการชี้แนะจากผู้อาวุโสไม่ชักนำเป็นความแค้นประจำตระกูลต้องขอขอบคุณอย่างสูงเบือนหน้ามาน้อมกายต่อสตรีหัตถ์วิเศษเอ่ยสืบต่อโกบอที่เคารพโปรดรับการกราบกรานจากผู้หลานบวยเปตีข้าพเจ้าขอรับผิดแต่ผู้เดียวบัดนี้เวลาจำกัดต้องขอเร่งรุดกับป้ามังกรเงินก่อนบวยริงยิ้มพางกล่าวว่า ผู้น้องกลับพลาดผิดที่ล่วงเกินเบื้องสูงสตรีหาวิเศษกล่าวว่า หากคิดไข้ไปพวกเราก็ร่วมทางไป คนของป้ามังกรเงินล้วนโหดเหี้ยมอำมหิตหลานเราหากรุดเพียงลำพังเกรงว่าประสบภัยบุรุษสาตันกล่าวว่า บิดาตกอยู่ในห้วงคับขันหากพวกเราร่วมทางไปหลังแต่เพิ่มพยันตรายมีอาจแก้ไขกับกายสถานการณ์นักพจน์วิปลาสกล่าวอย่างจริงจัง เจ้ารุดไปเยี่ยงนี้มีแต่หนทางตายสายเดียวมิอาจช่วยเหลือบิดาเจ้าป้ามังกรเงินเมื่อวางแผนการจัดการพวกเจ้าหรือพวกเจ้าไม่สามารถดำเนินแผนซ้อนแผนกล่าวจบคำเบือนสายตามาจ้องจับบนใบหน้าบอยอิริงเขม็งนิ่ง